10 อันดับลูกดาราที่ค่าเทอมแพงที่สุด จะมีซุปตาตัวน้อยคนไหนติดอันดับกันมาบ้าง มาดูกันเลยจ้า อันดับที่ 10 น้องเป่าเปา ลูกสาวคุณแม่กุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์และคุณพ่อบี้ทัศภาค สาวน้อยหน้าหมวยตัวจิ๋ว เจ้าของแฮชแท็กเจ๊เปาบางพลี ที่นอกจากจะหน้าตาจิ้มลิ้มน่ารักแล้ว ยังพกความฮามาเต็มกระเป๋า เล่นเอาหลายๆ คนถึงกับตกหลุมรักในความอารมณ์ดีของสาวน้อยเป่าเปาเลยล่ะค่ะ และด้วยความที่คุณพ่อบี้และก็คุณแม่กุ๊บกิ๊บเลือกให้สาวน้อยเป่าเปาเรียนในโรงเรียนนานาชาตินะคะ ค่าเทอมก็เลยจะอยู่ที่ 475,000 บาท ถึงประมาณ 750,000 บาทต่อปีค่ะ อันดับที่ 9 น้องชิโน่ น้องชิลลี่ และน้องชีตา ลูกสาวคุณแม่พลอยชิดจันทร์และสามีชาวฮ่องกง ซึ่งสาวพลอยชิดจันทร์นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งนักแสดงของช่อง 3 ที่พอแต่งงานมีครอบครัวแล้วก็ขอสละเวลาปลีกตัวออกไปเลี้ยงลูกๆอย่างเต็มที่ โดยคุณแม่พลอยชิดจันทร์นะคะ ก็เป็นอีกครอบครัวที่ส่งลูกๆเข้าเรียนในโรงเรียนนานาชาติเช่นกัน โดยค่าเทอมจะอยู่ที่ 219,000 บาท ถึงประมาณ 371,000 บาทต่อปีค่ะ อันดับที่ 8 น้องออกัส และน้องออก้าทายาทซุปตาสายฮา คุณแม่จูนและคุณพ่อเปิ้ลนาคอนค่ะ พ่อเปิ้ลนะคะก็ตัดสินใจเลือกโรงเรียนใกล้ๆบ้าน ด้วยเหตุผลว่าเด็กๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องติดแงกอยู่บนรถติดตอนเช้า เดินทางไปโรงเรียนก็สะดวกสำหรับค่าเทอมของน้องออกัสและน้องออก้านะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 250,000 บาท ถึงประมาณ 400,000 บาทต่อปีค่ะ อันดับที่ 7 น้องภูและน้องเผา ลูกชายตัวน้อยสุดหล่อของคุณพ่อพระเอกหน้าคม ปอณัฐวุฒิสกิจใจ และคุณแม่เอ๋พรทิพย์ค่ะ เด็กๆสองคนนี้นะคะ โตมาบอกเลยว่า หล่อถอดแบบคุณพ่อมาเป๊ะๆ ส่วนค่าเทอมนะคะ จะอยู่ที่ 448,000 บาท จนถึง 934,000 บาทต่อปีเลยทีเดียว ยิ่งเรียนระดับชั้นสูงขึ้นมากเท่าไหร่ ค่าเทอมก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามค่ะ อันดับที่ 6 น้องวันใหม่ น้องนุชคนสุดท้องของสามเฮีย เฮียบอย เฮียหน่อง และก็เฮียพัดแห่งบ้านฉัตรบริรักษ์ ที่ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววสาวน้อยอารมณ์ดี เหมือนกับพี่ชายสุดหล่อทั้ง 3 เลยล่ะค่ะสำหรับน้องวันใหม่นะคะ เข้าเรียนที่โรงเรียนไทยแต่ว่าเรียนหลักสูตรนานาชาติ โดยค่าเทอมจะอยู่ที่ปีละประมาณ 280,000 บาทค่ะ อันดับที่ 5 น้องอลิน อลัน ฝาแฝดชายหญิงสุดน่ารัก ลูกชายและลูกสาวหัวแก้วหัวแหวน ของคุณแม่โอปอปานิสราและคุณพ่อโอ๊คสมิธค่ะ เห็นเป็นฝาแฝดแบบนี้นะคะ แต่คุณแม่โอปอก็แอบเมาส์ลูกๆว่าสองแฝดแทบจะมีบุคลิกและก็ความสนใจเนี่ยแทบจะไม่เหมือนกันเลย แต่ทั้งนี้คุณแม่ก็พร้อมสนับสนุนในทุกๆกิจกรรมที่ลูกๆสนใจ พร้อมทั้งส่งเข้าเรียนโรงเรียนนานาชาติทั้งสองคน ด้วยค่าเทอมประมาณปีละ 400,000 บาทค่ะ อันดับที่ 4 น้องมะลิ ลูกสาวจิ้มลิ้มน่ารักของคุณพ่อปอทฤษฎีและคุณแม่โบแวนด้าค่ะ น้องมะลินะคะเป็นเจ้าของแฮชแท็กมะลิซ่าพาแดนซ์เนื่องจากน้องมะลินะคะชื่นชอบในการเต้นมากๆ พร้อมทั้งยังมีลิซ่าแบล็คพิงค์เป็นไอดอลอีกด้วยล่ะค่ะ คุณแม่โบก็เลยสนับสนุนกิจกรรมเกี่ยวกับการเต้นของน้องเต็มที่ พร้อมทั้งส่งเข้าเรียนโรงเรียนนานาชาติเพื่อปูพื้นฐานเช่นกัน โดยค่าเทอมนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 300,000 บาทต่อปีค่ะ อันดับที่ 3 น้องโปรด ลูกชายแก้มป่องหน้าคมของคุณแม่เป้ยปานวาด และสามี คุณป๊อป ร้อยเอกนิธิบุญยรัตน์กลิน ซึ่งถ้าใครได้ติดตาม IG ของแม่เป้ยนะคะ รับรองว่าจะต้องรู้สึกเอ็นดูเอ็นดูกับความขี้อ้อนของน้องโปรดอย่างแน่นอนค่ะ โดยคุณแม่เป้ยนะคะก็ให้น้องโปรดเนี่ยเข้าเรียนที่โรงเรียนนานาชาติ โดยมีค่าเทอมเริ่มต้นอยู่ที่ 448,000 บาท จนไปถึง 930,000 บาทต่อปีค่ะ อันดับที่ 2 น้องนิริน ลูกสาวหน้าหวานแสนสวยของแม่หนิงปณิตา และคุณพ่อจินธรรมวัฒนะ พิธีกรรายการ Little นิริน และเจ้าของแฮชแท็กสุดที่รักยายนิรินนะคะ ถ้าใครที่ได้ตาม IG ของแม่หนิงนะคะ ก็จะเห็นว่าน้องนิรินเนี่ยพูดภาษาอังกฤษสำเนียงเป๊ะสมกับที่เรียนโรงเรียนอินเตอร์มากๆ โดยค่าเทอมของโรงเรียนน้องนิรินนะคะ เริ่มต้นอยู่ที่ 535,000 บาท จนไปถึง 849,000 บาทต่อปีค่ะ อันดับที่ 1 น้องณดาและน้องณดลสองพี่น้องชายหญิงหัวแก้วหัวแหวน ของคุณแม่กบสุวนันท์และคุณพ่อบรูคดานุพรปุณกัน ส่งสองพี่น้องเข้าไปเรียนในโรงเรียนนานาชาติชื่อดังเช่นกัน โดยค่าเทอมจะเริ่มต้นอยู่ที่ 448,000 บาท จนไปถึง 934,900 บาทต่อปี แถมตอนนี้น้องณดายังฉายแววเป็นนักกีฬาตามรอยคุณแม่กบมาอีกด้วย เรียกได้ว่าเดินสายคว้าเหรียญคว้าถ้วยรางวัล จนคุณแม่กบแอบยิ้มหน้าบานเลยล่ะค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รับรองว่าทุกข่าวเมาส์มอยในวงการบันเทิง คุณจะได้อัปเดตรู้ก่อนใครอย่างแน่นอนค่ะ